แหลกเม็ดใหญ่มาก
แรง แรงร้ายแรง
รีบไปหาแคมป์โดยด่วนท่าน ขอ hot drink หน่อย
โอ้ฉันเห็นนายเดินแบบ moonwalk เลยตอนนี้ โอ้หายแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ต้องการ hot drink โดยด่วน ขอให้โชคดีท่าน
อีกแค่นี้ยังไปมันจะไปยาก
ทำไมผมจำได้ว่าท่านโดนอัดโดยมันเนี่ย
ร้องไปหลายรอบ โอ้ตกตกตกอ้าว อ้าว ตก
ระหว่างที่ท่านกำลังตีผมขอแอบเก็บหนึ่งนะครับ สภาพตัวผมมันเป็นยังไงเนี่ย ผมเป็นภาพนิ่งใช่ไหม
ใช่ภาพนิ่งไปเลย
สุดยอดจริงๆ แต่ จะเห็นผมจะเป็นภาพนิ่งแต่ผมก็ยังตีอยู่นะ
ต้องเป็นนั่งปรับเป็นนี้ เลย
อันนี้ขนาดไม่มีแบบเป็นเหมือนแบบ เหมือนเพิ่ม texture อะไรทุกอย่าง เนี่ยก็ยังแหลกขนาดนี้เลย
เวลาเกมไม่กิน CPU หนักมาก เกมไม่กิน CPU ขั้นสุดขั้นร้ายแรง
โอ้ของดีขอเก็บหน่อย ก็ว่าไปท่านแมวท่านไม่แบบเบส skill เหรอ
อะไรนะ
ไม่เบส skill แมวเหรอ
อ๋อให้มันใช้ auto อ่ะ ไม่ได้ใช้มัน skill นั่นเหรอมัน skill
ขโมยของนี่นายนี่ ขโมยของมัน ตัดทางไหวไหมท่าน
ไม่แน่ใจอ่ะ
เอื้อ โหครึ่งหลอดคืออะไร
ไม่ใช่ไม่รู้ซ้ำมันอยู่ไหน
เออเอื้อ ไม่
โอ้ย
ยังไม่ต้องล็อกสตอรี่
เห็นมอนมันหยุดนิ่งไปแล้ว
ความแหลกระดับสุดยอดเลยนะ
ความแหลกระดับหมอลำอะ
ทำไมต้องหมอล
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้มัน
ำจังหวะนี้ เลย ล็อกสตอรี่จะเอาอยู่ไหมเนี่ย น่าจะเอาไม่อยู่ เนี่ย นี่มองมัน
ศูนย์ตอนนี้ไม่ใช่ศูนย์ข้างแล้วศูนย์แหลก เนี่ยตีสบายครับมันเป็นศูนย์แหลกเนี่ย โอ้ยไม่น่าพูดเลยกลับมาลื่นเลย
เราผมมันไม่แหลกนะสิ
ตอนฉันมันดูแหลกมากเลยมันดู
ของท่านมันเป็นแบบเหมือนตอนกลางคืนแล้วใช่ปะ ของผมมันยังเป็นแบบเหมือนตอนกลางวันอยู่เลย
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้เริ่ม
ทุกอย่างเริ่มช้าลงนะ
ทุกอย่างมันช้าลงหมดเลย
เอาผมเนี่ย
เสีย
เมื่อไหร่เวลามันจะกลับมาเดิมว่าเหมือนปกติ
เมื่อไหร่มัน จะหายแหลกนะ
ในระหว่างที่พูดไปก็เริ่มมีหาวไปแล้วท่านผมเริ่มง่วงแล้ว
เริ่มงง แต่เขามาตอบพรุ่งนี้ไหม
ไม่รู้สิท่านเพราะอาจจะทำต่อไปเรื่อยๆก็ได้ ต่อจนจบเลยก็ได้แต่ที่แน่ท่านบอกว่าถ้าไม่ต่อเดี๋ยวมันจะมีการแบน10 วัน เพราะฉะนั้นก็เลยต่อ
เชี่ย ดีมาก เปลี่ยนเป็นตัว hunter ของนายมันแข็งแกร่งยิ่งนะ
ดีมากด้วยนะ
เป็นนัก
อะไรนะ พอละอะไรนะ โอ้โห แหลกเม็ดใหญ่มาก
ให้เปิดห้องให้ไหม เออนายน่าจะเปิดห้องไม่ไหว
ไม่รู้ดิ ไม่รู้ท่านตอนนี้ไม่ได้เห็น ข้างหลังจากจบเกมนี้ก่อนนะ
มันตีสนุกเลยคนนะตี ไปจุดนิ่งๆค้างๆอ่ะ
ดาวไปตีฟรีสินะ
โอ้โอ้
โอ้โหไปละ ข้าววิ่งไงนี่อันตราย เอาติดน้ำแข็งก็เสร็จโจร
อ๋อมันล้อติดน้ำแข็งนี้ได้ด้วยเหรอ
นั่นแหละ
อืม
ก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะเนี่ย
หิวหิวหิวตอนนี้หิวแล้ว
เดี๋ยวรอบติดน้ำแข็งอีกอันหนึ่งก็แล้วกัน ดีอยู่
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ้าว อ่อนแอแล้ว ลมแล้วนะ
ก็ตีไปด้าน
ที่ เก๊กตอนหลังจะเริ่มสู้ง่าย ตอนแรกมันสู้ยาก
จากโซนข้าง จากโซนข้างกลายเป็นโซนแรกโอเค
โอ้ มันกิน hot pepper chili ใหม่ละ
มันนิ่งอย่างนี้
อืม มันหิวนะ
โอ้ของเดส โปโป้เนื้ออร่อย
ตัวนี้
เคยย่างกินอยู่อร่อยดี นั่น ในระหว่างที่มากินท่านเอาชนกำแพงได้นะท่าน
มันยังไม่เห็นมันกินเลยตอนนี้ฉันเห็นมันเดินอยู่
ทำไมมันเดินช้าอย่างนั้น ได้ดิทำไมมันเดินช้าอย่างนั้น
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะชิลมากอะ แต่มันย่องไปหาอะไรกิน ของอร่อยๆ เอ้า The fuck
ความช้านี่คืออะไร
เอ้า ตีจนหางขาด
หางขาด เรียบร้อยทีเก๊กหางแกได้ขาดเพราะความเชื่องช้าของฉัน
เชี่ยคอมแหลกบีไลท์อะ
ความแหลกทำให้เราแข็งแกร่งอย่างนั้นเหรอไม่อยากจะเชื่อ จังหวะนี้ตีเข้ากำแพง อ่ะเอื้อ
เข้าปะ
ไม่ได้
ไม่เข้า ไอ้เหี้ยน่ารักชิบหายผมอยู่นิ่งมันน่ารักดีนะทีเก๊กอะ
โดยความแหลกระดับนี้ทำให้เราสามารถตีแบบทีเก๊กได้อย่างง่ายดาย
ความแหลกระดับหมอลำอะ
หมอรำได้ไหม
นั่งรับมีดรอเลย
จังหวะนี้ไปเลยทีเก๊กไปสู่ ไปแล้วอ่ะ ใต้ล่าแห่งน้ำแข็งจะร้องหรอ ท่านหลบหน่อยหิมะจะถล่มหิมะจะถล่ม
อะไรวะ อ้าลืม ไม่ละหางที่เก๊กฉันยังไม่ได้เก็บเลย ติด ติดฟอร์สไบด้วยวะโอ้โคตร ไปแลกหางทีเล็กก่อนแล้วกัน ทีเก๊กไม่ทีเล็ก
ตีเกียงมาค่อยๆล่วงตามผมอะ
มันร่วงแบบมันร่วงแบบ มันร่วงแบบน่ารักมากเลย ไอ้เหี้ยคน กลายเป็นเกมตลกไปเลย
ความแหลกนี่คืออะไร
โอเวอร์ขั้นสุด
ท่านนี่คือแบบแร่ชิวเลยไอทางผมนี่ค่อยๆตกค่อยๆตก
แล่ล่าชิวเลยตอนเนี้ย
โอ้
โอ้อยู่นิ่งมากเลยน่ารักที่หายเลย
ตีฟรี ท่านตีปีกข้างนึงหน่อยท่านที่ยังไม่แตกตีให้แตกเลย
ข้างที่ไม่ใช่ข้างไหนวะข้าง
ไม่ไม่ไม่ข้างซ้าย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 ซ้ายซ้ายซ้าย
เนี่ยข้างซ้าย
ข้างซ้ายทีเก๊กอะ
เอ้ยมัน
ช่างนิ่งเหลือเกิน นิ่งเกินไป
เฮ้ยมันไม่ขยับจริงนะ
เพราะแอนิเมชันของผมอะมันยังไม่ค่อยขยับเลยนะ
ปรับลองปรับไปเลยเลข12ดูน่าช่วยได้ ฉันลองปรับ
หรือเราจะ
ไม่ขยับแล้ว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  เอาอยู่นิ่งอยู่เดิมแล้ว อะไรที่หมายเลย
หรือเราจะไม่ปรับอะไรเลยแล้วครับปล่อยให้มันแดกตรงนี้แล้วท่านก็ตีฟรี
ไม่เอาสิ มันจะหนุกได้ไงเกม
ไม่รู้ผมขอไปเก็บหางก่อน
ชิบหายแล้ว
เก็บหางไว้เหรอ เกมพังแล้ว
เอา ขึ้นหัวเฉย อะไรวะ
เอา What the
อร่อยอ่ะอร่อยจัดเลยอ่ะ ไอเฮียมอนบักแห่งปี
อร่อยเลยทีเดียว อ่าไม่เอาเบอร์ที่ติดมา
โอ้ โอ้
ไม่ล้มด้วย
ล้มล้มล้ม ไอ้เราต้องรอแอนิเมชัน
ทางแบบอย่างนี้จะหาที่ไหนได้อีกนอกจาก
วันทัน ปกติไม่เป็นมันไม่เคยเห็นหนักขนาดนี้ก่อนนะอันนี้มันระดับแบบ โอ้ สุดยอดเลยว่ะ อ๋อดาบเขียวเลย
เรียกได้ว่าท่านมีเวลาทำอะไรเยอะมาก
เรียบร้อยแล้ว เราดาบเราสักรอบไหมเราสักรอบไหม เรามาเงาเงาไหม
เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอ้โอมันตามผม
เราไปเราไป
เยอะมันตามผมเยอะ อืม หลบแล้ว โอ้โห เดี๋ยวทำตีฟิวกันเลยทีเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเลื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 ่อนดูเลื่อนมันก่อน เลื่อนมันจะตายไง
ยังฮะยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นตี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 ได้เรื่อยๆตีตีเลยตีเลย
มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นมันชีพจรมันเริ่มนั่นนะ ไม่มั่นใจว่ะเอา
ไม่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 หัวกะโหลกหัวกะโหลกยังไม่ขึ้นหัวกะโหลกยังไม่ขึ้นเจน
เฮ้แต่ว่า
เอาหัวกะโหลกขึ้นค่อยโอเค
ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ยังแหลกเลย
หลักเกมมิ่งของแท้เลย
แหลกเกมมิ่ง เรียกได้ว่าท่านเอาไปตั้งชื่อไลฟ์ต่อได้เลยอะ
เดี๋ยว ตั้งชื่อเอาไปทำคลิปมันได้เลยนะ แหลกโคตรพ่อโคตรแม่แหลกเคยเห็นแหลกขนาดเมื่อก่อนในชีวิตแล้ว
ลอง ลองตัดไปดูท่านลองตัดไปดูแล้วก็แบบ <laughs> ลองเอาไปดู ท่านกระโหลกขึ้นแล้วกระโหลกขึ้นแล้วกระโหลกขึ้นแล้ว
อ้าว เตรียมกระดาษไว้ปะ
ผมมีอยู่ผมอยู่หน้าหลังนึง ผมเตรียมไว้อยู่
อ่ะ
อาโซกันตีมอนยากๆให้กลายเป็นมอนง่าย ขอให้คนมีเพื่อนแหลกสักคนหนึ่งก็โอเค
มันเหมือนแหลกเน็ตมากกว่าแหลกคอมนะจริงๆที่เหลือรอเลยแล้วกัน คงไม่ต้องนั่นละ ปล่อยจอยรอเลย
มันจะไปถึงไหมนะหลังมันอะ
ไม่แน่ใจโอ้เฮีย
มีวาร์ปด้วย
วาร์ปพุ่งกลับมานั่นวะ
เจ้าจะไม่ทำไปถึงความจริง
รอละ
จำไว้ที่จะไม่ทำไปถึงความจริง
อี ปวดหัวใช่ไหม โอ้
เลเควียมยังไงล่ะ
โคตรพ่อโคตรแม่งความเลยเควียมอ่ะ ไอ้เหี้ย คีระโยชิคังเงะยังหลบไปบอกแค่นี้
One pathetic sob story later.
บอลผู้ร้อนเจอแล้ว
เราจะถึงแคมป์เมื่อไหร่ ความแหลกนี้ โอ้ไปแล้ว เมื่อไหร่มันจะ
โอ้ยเชี่ยแล้ววะ
เมื่อไหร่มันจะ พอลังมันอยู่นั่นนะ
เอาไม่รู้ ตอนนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้มันแบบ มันไปไม่ถึงนาทีอ่ะกลับตัวไม่ได้จะไปต่อไปก็ไปไม่ถึงอ่ะ โอ้เหี้ย
เลควิยมดะ
Requiem ของแท้เลย เนี่ยตรงนี้รังมันถึงแล้ว
ไป เราเดินทางสู่รังมันดีกว่า
A lot of boring math later.
อ้าว อ้าว
ทำไมไม่ติด วัว
โอ้พระเจ้าช่วยกว่าจะจบไป ปรับกราฟิกไป
สุดยอด นี่วันเลควียมของแท้เลยนะ
Requiem ของแท้เลย ไอ้เชี่ยมอนทันบัตร Requiem อะ